สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการเชื่อมต่อระหว่าง Microsoft Access ผ่าน ODBC ไปยัง Microsoft SQL Server นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกที่ปุ่ม Start ครับ จากนั้นไปที่ Control Panel แล้วมาที่ System and Security ให้เราคลิกที่ Administrative Tool ครับ จากนั้นคลิก Data Source ODBC ครับ ให้เรา add ชื่อใหม่ครับ แล้วเลือกที่ SQL Server แล้วกด Finish ครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ชื่อที่เราต้องการสร้างครับ พอพิมพ์เสร็จแล้ว ให้เราเลือกชื่อเครื่องของเราครับ จากนั้นคลิกปุ่ม Next ครับ แล้วก็ Next อีกครั้งครับ จากนั้นให้เราติ๊กที่ Change the Default Database to ครับ แล้วเลือก Database ที่เราต้องการเชื่อมต่อครับ จากนั้นคลิกที่ Next ครับ แล้วก็คลิก Finish ครับ ทีนี้เราก็ Test Data Source ครับว่ามีผิดพลาดอะไรบ้างครับ test เสร็จสิ้นครับ คือไม่มีผิดพลาดอะไรครับ จากนั้นก็เป็นการ test ที่สมบูรณ์ครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ โอเคอีกครั้งครับ จากนั้นไปที่โปรแกรม SQL Server ครับ เข้าโปรแกรม จากนั้น Connect to Server ครับ คลิกที่ Connect แล้วทีนี้ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Microsoft Access ครับ ให้เปิดฐานข้อมูลเปล่าขึ้นมาครับ จากนั้นคลิกที่ข้อมูลภายนอกแล้วเลือกฐานข้อมูล ODBC ครับ แล้วติ๊กที่เชื่อมโยงไปยังแหล่งข้อมูลโดยการสร้างตารางที่เชื่อมโยงครับ แล้ว คลิกที่ตกลง จากนั้นโปรแกรมก็จะให้เราเลือก Data Source ครับ ให้เราไปที่ Machine Data Source จากนั้นเลือก ชื่อที่เราสร้าง ODBC ขึ้นมา จากนั้นก็คลิกที่โอเคครับ ก็จะเห็นว่ามีตาราง ขึ้นมาเพิ่ม ของ ตารางที่เราต้องการเชื่อมโยงไปนะครับ ผมจะเลือก ตารางทั้งหมดนะครับผม เลือกเสร็จแล้วก็ให้ตกลงครับ ทีนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงที่ เสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราลอง เทส ว่ามันเชื่อมโยง ใช้ได้หรือเปล่าครับ ผมจะ test ที่โปรแกรม ที่ตาราง Employee นะครับ ผมจะเพิ่มข้อมูลไป เพิ่มข้อมูลข้อมูลหนึ่งครับ จะลองเพิ่มข้อมูลดูว่า สามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า ผมเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราไปดู กันดีกว่าว่า มันเพิ่มอยู่ในโปรแกรม Microsoft SQL หรือเปล่า ให้เราเลือก ที่ Database นะครับ จากนั้นไปที่ ฐานข้อมูลของเรา คลิกขวา แล้วก็คลิกขวาที่ ตาราง Employee ครับ จากนั้นก็คลิก Open Table นี่นะครับคือ การเชื่อมต่อ ที่สมบูรณ์ครับ คือผมได้เพิ่ม ข้อมูลจาก Microsoft Access นะครับ มันก็ สามารถเพิ่มข้อมูล โดยผ่านมายัง SQL Server ได้เหมือนกันครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นข้อมูลที่เหมือนกัน ถือว่าสามารถ เชื่อมโยง Microsoft Office เชื่อมโยงไปยัง Microsoft SQL Server ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ โดยผ่าน ODBC ครับผม ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นขั้นตอน ในการเชื่อมโยงแล้วนะครับ ผมก็ ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ